โอเคครับ แบงค์จาก FPVthai นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้ เจ้ารีโมทนะครับ tx สิบหก S นะครับ แล้วก็ Mob เจ็ด Mobile Moblite เจ็ด นะครับ ตัว tx สิบหก S นะครับ เป็นรีโมทอเนกประสงค์ที่ สามารถใช้กับได้หลายคลื่นมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโมดูล Crossfire ที่ไว้สำหรับบินไกลนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัว Mob เจ็ด เนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่า ระยะมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตร ระยะเวลาในการบินของตัว Mob เจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก นาที แล้วแต่วิธีการบินของเรานะครับ แบตเตอรี่ของเจ้าตัว Mob เจ็ด เนี่ยคือแบตเตอรี่ หนึ่ง S หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่ง S เนี่ยห้ามใช้ต่ำกว่า สามจุดสาม โวลต์นะครับ ประมาณ สามจุดสาม โวลต์คือหยุดนะครับ แล้วก็ สี่จุดสอง คือเต็มนะ อ่ะเจ้า Moblite นะครับ อ่า วิธีใส่แบตนะ ใส่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ใส่ไปก่อน โอเค แล้วก็เสียบปลั๊กขาวเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อเปิดนะ ทีนี้มาดูที่รีโมทกันครับ มีมีปุ่มเยอะแยะมากมายนะครับ กดค้างเพื่อเปิดนะครับ
Welcome to OpenTX.
พอเปิดปุ๊บนะครับ สวิตช์เนี่ยเราใช้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าอัน ทำอะไรบ้างนะครับ สวิตช์แรกนะครับ ข้างบนนี้ เอส เอฟ ไว้ arm นะครับ arm คือ start เครื่อง อันนี้คือโหมดนะครับ มีโหมด angle horizon acro นะครับ angle คือตีลังกาไม่ได้ horizon ตีลังกาได้ acro คือ manual ทั้งหมดนะครับ ทีนี้อ่าอันนี้คือ buzzer นะครับ แล้วก็ตีลังกากลับนะครับ สมมติว่าโดรนมันคว่ำอยู่นะครับ เราสามารถกดสวิตช์นี้อ่า disarm ก่อนนะครับ กดสวิตช์แล้วก็ arm ใหม่ แล้วก็ลากปุ๊บหนึ่งทีมันจะกลับหัวกลับมาได้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ตอนแรก เพราะว่ายังใช้ไม่เป็น อย่าอย่าอย่าลองใช้ เพราะว่าอาจจะพังได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันไปตกที่ไหน มีกิ่งไม้อยู่หรือเปล่า มันอาจจะทำให้ใบพัดหรือว่ามอเตอร์พังได้นะครับ อ่า พอเปิดรีโมทเสร็จนะครับ ก็เสียบโดรนนะครับ เสียบโดรน โอเค เสียบโดรนเสร็จนะครับ ก็จะมีสัญญาณขึ้นตรงนี้นะครับ คือสัญญาณรีโมทนะครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อมันใกล้หมดนะ มันจะร้องว่า telemetry loss นะครับ ต้องระวังนะครับ ทีนี้ก็ arm นะครับ คือกดตรงนี้ปุ๊บ โดรนก็จะเริ่มหมุนนะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดปุ่มอันนี้เป็น buzzer จะได้ยินเสียงตึ๊ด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 ที่โดรนนะครับ ทำให้เวลามันตกในพุ่มไม้จะได้หาได้นะครับ ทีนี้ต่อไปก็ดูที่แว่นนะครับ แว่นเป็น ev แปดร้อย ดี นะครับ อ่ะ ev แปดร้อย ดี เนี่ย ปุ่มเปิดคือข้างบนนี้นะครับ ปุ่มเปลี่ยนช่อง บันทึกภาพสามารถใส่เมมได้นะครับ เพื่อบันทึกภาพ ที่นี้คือที่ใส่เสานะครับ ตอนใช้ต้องถอดออกนะครับ เพื่อที่จะเอาเสาสองอันนี้หมุนเข้าไปนะครับ สลับกันได้ เสาอันไหนก็ได้นะครับ สลับกันได้ ต้องใส่เสาทุกครั้งเมื่อเปิดนะครับ แต่อันนี้ลองระยะใกล้ เปิดแป๊บเดียวไม่เป็นไรนะครับ สามารถแกะแว่นออกมาได้นะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ลองเปิดแว่นนะครับ เปิดแล้วนะ เดี๋ยวลองเสียบให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะได้เห็นภาพปึ๊บ
Telemetry lost.
สิ่งสำ
Telemetry recovered.
สิ่งสำคัญที่ต้องดูบนแว่นนะครับ ก็จะมีข้างล่างซ้ายนะครับ แบตเตอรี่นะครับ อย่าเกิน อย่าเล่นจนต่ำกว่า สามจุดสาม โวลต์นะครับ ข้างขวาเนี่ยคือความแรงของสัญญาณที่เป็นสัญญาณมือถือนะครับ สัญญาณมือถือเนี่ยอย่าเล่นต่ำกว่า หกสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวไรโหมด แล้วก็เวลาการบินนะครับ เวลาการบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า นาทีถึง หก นาทีนะครับ แล้วแต่ว่าเราบินโหดขนาดไหนนะ โอเค อันแค่นี้นะครับ หลักๆมีประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีการชาร์จแบตนะครับ ต่อไป
Receiver still connected.
ปิดก่อน เดี๋ยวแบตหมดนะครับ วิธีการชาร์จแบต ที่ชาร์จเนี่ยเป็นรุ่น เอ โอ Koda ซี หกหนึ่งศูนย์ นะครับ สามารถใช้ชาร์จจากตัว Micro ยู เอส บี นะครับ ซึ่งมีมาให้ในถุงนี้นะครับ Micro ยู เอส บี กับหัวชาร์จนะ วิธีการชาร์จแว่นด้วยนะครับ แว่นก็ชาร์จฝั่งนี้นะครับ Micro ยู เอส บี เข้าไป เสียบเข้าไปมันก็จะชาร์จแว่นได้ ทีนี้เจ้าตัวนี้ใช้ยังไงนะครับ เสียบฝั่งนี้นะครับกับปลั๊กมือถือหรือว่าใช้แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ เสียบกับปลั๊กเหลืองปึ๊บ เสียบเข้าไปนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเอาตัวก้อนเล็กเนี่ยมาชาร์จกับตัวแท่นได้ พอกดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นตัวหนึ่ง สามจุดแปดห้า โวลต์นะครับ แต่ว่าเราต้องการปรับแอมป์ให้ไปอยู่ที่ประมาณ หก แอมป์นะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน หกร้อย มิลลิแอมป์เราจะปรับไปที่แอมป์ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ แล้วมันก็จะชาร์จจนรอจนสีเขียว พอสีเขียวปุ๊บก็ใช้ได้นะครับ โอเค แค่นี้เอง ง่ายๆครับเล่นให้สนุกนะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ต้องใช้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Crossfire ไว้สำหรับเล่นตัวใหญ่นะครับ พอเราเล่นตัวใหญ่แล้วเราอยากบินไกลๆให้ใช้ตัวนี้เสียบไปที่หลังรีโมทนะครับ นะ เสียบไปที่หลังรีโมทยังไง ตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องเสียบอยู่ดึงออกได้นะครับ แล้วมันก็จะสามารถเสียบตัวตัวขยายสัญญาณเข้าไป วิธีการชาร์จรีโมทนะครับ ชาร์จผ่านช่องข้างล่างตรงนี้นะฮะ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ช่องนี้ ส่วนช่องเล่นซิมอยู่ข้างบนนะครับ เล่นซิมอยู่ข้างบนคือช่องนี้นะครับ เสียบคอม โอเค ถ้ามีคำถามโทรมาถามได้เลยครับ